ฤกษ์งามยามดีได้ลองเตาใหม่สักที เมนูที่เลือกมาทำเนี่ยก็เป็นบัตเตอร์โรลหน้าตาจะคล้ายๆกับชิโอปัง แต่มันนุ่มฟูเบาแล้วก็หอมเนยมากๆ ถ้าเป็นชิโอปังหรือขนมปังเกลือเนี่ยส่วนผสมของพวกไข่ไก่นมเนยก็จะน้อยหน่อย แต่บัตเตอร์โรลเนี่ยจัดเต็มในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นไข่นมเนยน้ำตาลใส่เข้าไปเลย สูตรที่ให้ไปเนี่ยตักแป้ง 50 กรัม ประมาณ 16 ชิ้นกำลังสวยๆ ได้ 2 ถาดนิดๆ แต่ถ้าใครไม่อยากทำเป็นบัตเตอร์โรลเนี่ยก็ทำเป็นขนมปังอย่างอื่นก็ได้ เอาไปใส่ไส้ยังได้เลย รับรองฟูเบาหอมอร่อย ความยากของการทำขนมปังเนี่ยมีอยู่อย่างเดียว คือทำไม่บ่อยพอ ถ้าทำบ่อยๆเนี่ยมือสัมผัสกับแป้งโดเยอะๆเนี่ยเราก็จะคุ้นชิน เวลารีดเวลาม้วนเนี่ยมันก็จะง่ายแล้วก็คล่องมือทำจนครบก็เอาไปพักแล้วก็มาวอร์มเตา และนี่ก็เป็นเตาอบ convection เตาอบลมร้อนตัวแรกของเราเลย เป็นของ King Bakery นะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สอบถามข้อมูลไปที่ King Bakery ได้เลย ใช้ครั้งแรกเนี่ยก็ตื่นเต้นนิดนึง ไฟแรงดี ร้อนเร็ว แล้วก็กระจายความร้อนทั่วถึง แป๊บเดียวเนี่ยก็ได้บัตเตอร์โรลออกมาแล้ว